ละอีกไม่กี่ชั่วโมง
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของหลิงออมก็ว่าได้
ใช่ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มา Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ ตื่นเต้นมาก
อืม
คือเมื่อเช้าอะอะดรีนาลีนเหมือนแบบขาพุ่งอะ
ตื่นเต้นมาก
โอ้โห
แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นละเป็น
อ่า
feel แบบตั้งสติได้ละอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่อย่างลุคนี้คือแค่แถลงข่าวก็จึ้งแล้วว่า
ใช
อันนี้ลุคแถลง่ ข่าวเบาๆเท่านั้น
โอ้
คือจริงๆแล้วเนี้ยเป็นผมจริงที่งอกจากหัว ใครบอกวิกนี่ไม่ใช่นะ อันนี้ผมจริง
ไม่ใช่เลย
ใช่
อ่ะถามพี่หลิงดีกว่าน้องออมสวยไหมคะลุคนี้
สวยค่ะ เป็นลุคแบบอะไรใหม่ๆ ใช่
อืม
เหมาะกับน้องออม
เอลซ่า
ใช่ เมื่อเช้าลองใส่ดูแล ขอคืน หมายถึงว่าหลิงขอคืนให้น้องออม
ทำไมอ่ะ
ค่ะ เหมาะกับน้องมากค่ะ สวยมาก
แล้วน้องออมชอบไหมคะลุคนี้
ชอบมากเป็นลุคที่แบบจริงๆเคยทำแล้ว แล้วก็แบบเอ๊ะ คุยกับช่างผมว่า หรือว่าเราจะเอาลุคนี้วัน fan con อะไรอย่างเงี้ยคุยล่วงหน้าเป็นเดือนนะเนี่ยอันเนี้ยสั่งทอเอ้ยไม่ใช่ผมจริง
ๆเออ เออ
<laughs> ผมจริงผมจริงผมจริงเอลซ่าผมจริง
เออเอซ่าผมจริง
เออ
อ่า
เนี่ยใช่
ค่ะแต่ว่ามันมีมากมากกว่านี้แน่นอนในโชว์ในคอนเสิร์ต
ในคอนเสิร์ตมีมากกว่านี้แน่นอนค่ะ
กี่ประมาณกี่ชุดคะประมาณ
อีกประมาณ
ห้า
80 ล้านชุด
80 ล้านชุด
ค่ะ
อ๋อ เริ่มนับแล้ว
ช่วยกันนับด้วย
เริ่มละ
อ่าอันอย่างพี่หลิงก็คือลุคหวานมาหวานหวานหวานเลย
ค่ะ มาหวานด้วยแล้วก็มาในลุคที่ ทุกคนไม่เคยเห็น
หรอ
ใช่
ไม่เคยจริงๆบอกเลยว่าเข้ากับเพลง
ครับผม อืม
และเพลงก็เข้ากับเขามาก
อืมจ้าผม
ๆเป็นลุคใหญ่แบบที่ทุกคนต้องไม่เคยเห็นแน่นอนเจเจ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะอ่ะเซอร์ไพรส์เท่าที่จะแง้มแง้มนิดนึงก่อนที่จะเริ่มเนี่ยค่ะแบบ เผื่อแฟนๆแบบ live streaming ต้องแบบว่าอุ้ยรอดู
Special guest
Special guest เขาน่าจะแบบรู้แล้วว่าเรามี special guest เออ
ไม่หรอ บินไหมคำว่าบิน
มี for it ช่องสาม
อ่า
เกิดขึ้นอ่า อันนี้ความลับ
ความลับ
ที่ถูกเปิดเผยค่ะ
อ่า
ใช่
แต่
4EVE ช่องสาม
ใช่
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์
สะพายค่ะ
ค่ะ part คุย part แบบฮอปฮอปอุบอุบมีไหมคะ
อันนั้นก็ตามแบบว่ามันถ้าเป็น moment แบบนั้นมันก็จะเป็น magic moment ที่แบบเออ
มันจะเกิดขึ้นเองเนาะ
เกิดขึ้นเองใช่ค่ะ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะแฟนๆมารอตั้งแต่แบบเช้าเลยแล้วก็บางคนมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เมื่อคืนหลังซ้อมก็เห็นแฟนคลับ มาดูโปรเจกต์
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนที่มา support เรานะคะจริงๆอันนี้เราอยู่กันมานานแล้วเนาะก็แฟนๆก็ยังอยู่
อืม
support ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบน่าจะเห็นแฟนๆมารวมตัวกันเยอะที่สุดก็ดีใจมากหวังว่าทุกคนที่ไม่ว่าจะอยู่ในไทยอยู่ต่างจังหวัดหรือว่ามาจากต่างประเทศก็ขอให้เดินทางมาปลอดภัยแล้วก็ขอให้
อืม
enjoy กับโปรเจกต์เราครั้งนี้นะคะ
So I have to say thank you all from around the world that you've come to us and like supporting us for all the time.
อืม
So we really appreciate that and thank you so much, guys. อืม
ค่ะรู้สึกไงแบบแฟนคลับรักเราจนมีงานขนาดเนี้ยค่ะแบบ
อืม
Impact เลยนะแล้วคนมาเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นก็ซ้อมอะไรเงี้ยคือจริงๆซ้อมมันไม่ได้แบบซ้อมเฉยๆเนาะมันมี blocking มันมีแบบชุดที่เราต้องแบบลองอยู่กับมันอะไรเงี้ยมันก็มีแบบ
อืม
อุปสรรคหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว พี่ๆแดนเซอร์คุณครู choreograph ที่สอนพวกเราแล้วก็พวกเราก็คือร่วมกันฝึกซ้อมจนแบบมันมาเป็นวันนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจ
อื ม อืม ก็รู้สึกใจฟูรู้สึกไม่เสียชาติเกิดแหละ
พี่หลิง
จริงๆแบบว่าเหมือนเคยลองหลายอย่างมาแล้วสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเกิดขึ้นยากหมุนหมุนวงล้อหนูก็เคยหมุนมาแล้ว เออ เหลือคอนเสิร์ตแล้วไม่เหลืออะไรแล้วอันนี้แบบเออ complete แล้วชีวิตนี้ขอบคุณเขา
เออไม่ใช่แค่เจเจนะคือออมเห็นเจเจทำแบบเนี้ยออมก็ตอนซ้อมเนาะตอน
เออ
run through อะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยเจเจเราเก่งมากเลยอะรู้สึกว่า
เออ
แบบ ไม่เคยเห็นเจเจในมุมนี้มาก่อนเป็นมุมใหม่ๆของเจเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะแต่
อึ้ง
คู่กันด้วยแหละมันเราเป็นแบบ
ค่ะ
partner กันแบบ
ใช่
ใช่
เน้นเน้นสนุกเน้นสนุกวันนี้ค่ะค่ะ
แต่ละโชว์นี่มาจากไอเดียหลิงออมด้วยแบบยังไงบ้าง
ก็เราจะมีไอเดียส่วนร่วมเข้าไปกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยบางเพลงเราก็จะเป็นเพลงที่เราเลือกเองอะไรอย่างเงี้ย ชุดดีไซน์ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อิมแพกใหญ่นะใช้พื้นที่คุ้มไหมมีโรยตัวอะไรยังไงไหมคะ
ใช้แอบคุ้มอยู่คุ้มคุ้มคุ้มได้ทั่วอยู่ก็บอกว่า
อืม
เอางี้ใช้คำว่าบนดอยไม่ต้องเสียใจ
จริงเหรอคือบนดอยก็ชัดสว่าง
เอออาจจะชัดอาจจะชัด
ออกไปหา
เหาะ
อ๋อ
นะครับผม
เหาะยังไงค่อยว่าแต่เดี๋ยวเหาะ
วิธีไหนค่อยว่าแต่เห็นทุกคนฮะค่ะ
เมื่อคืนนอนกันกี่ชั่วโมงอะคะ
เมื่อคืนเหรอโอ้เมื่อคืนซ้อมซ้อมเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำนอนเลยเพราะวันก่อนแบบป๊อกแบบไม่ไหว ป๊อก
ใช่
ป๊อกป๊อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ป๊อกโกแลต
เมื่อคืนนอนประมาณ6 ชั่วโมงได้อยู่เพราะว่า
น่าจะประมาณนั้น
ตื่นเต้นแล้วก็นอน
เออ
พอหลับตาปุ๊บก็นึกถึงท่าเต้น
ใช่
ก็เลย6 ชั่วโมง
คุณน้องออมฝันเยอะแยะเลยฝันอะไรบ้างคะ
โอ้ย เอาไม่ได้หรอกนะ <laughs> นั่นแหละก็ฝันเยอะหมายถึงแบบหมายถึงหลายๆเรื่องนะมันเหมือนแบบถึงท่าเต้นถึงอะไรอย่างเงี้ย ตลกดีตลกดีอันนี้เล่าให้ฟังขำ
ครับผม อืม
moment แบบซึ้งใจจะกั้นน้ำตาอยู่ไหมอ่ะ
ๆอืม
ไม่รู้ว่าแต่ปกติหลิงเป็นคนที่ไม่ร้องไห้นะ
คนวอ หรอเดี๋ยวรอ
แต่นี่เป็นคน
ไม่
ดู
ร้องไห้ตลอดอยู่แล้ว
ไม่ได้ทำใจมาร้องไห้เลยเดี๋ยวรอดู
เพราะคนเยอะๆมันต้องเห็นแบบมากมาย
เอางี้ตอนซ้อมอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ตอนซ้อมนี่ยังจะไหลไม่จะไหลเลยน้ำตา
ไหลแล้ว ไหลแล้วรอบหนึ่ง
คือเราเป็นคนแบบปึ๊บแบบเหมือนแบบพอเห็นคนรักเราเยอะๆแล้วเราจะแบบทนไม่อยู่อ่ะเหมือนแบบ
อืม
ใจหายอะไรอย่างเงี้ยรักเหมือนกันเห็นไหมล่ะพูดเนี่ยอย่าถามอะไรเยอะซึ้งๆเนี่ย เพิ่งแต่งหน้ามานะคะพี่ๆนักข่าว
นี่ เออ
ร่างกายขนาดไหนคะ
ฟีดฟีด
อืม
คนนี้ก็ ออกกำลังกายเป็นพิเศษเฉพาะงานนี้
ใช่ คุมอาหารเป็นพิเศษด้วย
แบบ จริงป่ะ
จริงเขาพยายามมากๆแต่แบบก็มีหลุดบ้างอะไรบ้างแหละแต่ว่ารู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ได้เหมือนเริ่มต้นใหม่กับ goal ชีวิตตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยมันทำให้เรามี passion ในการแบบอ่ะกินดีๆนอนเร็วๆพยายามออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยเวลาออกกำลังกายก็ส่งรูปไป
อ่า เออ เออ เออ
ให้เจดูอะไรอย่างเงี้ย
มาอวดเจว่าเออวันนี้น้องออกกำลังกายอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วนะวันนี้ นี่
มาอวดมาอวดฮะ
แล้วเจว่าไงคะ
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากใช่ชม
เออแต่พอออกเสร็จต้องส่งไปอวดเนาะเพราะว่าแบบเราก็ภูมิใจที่แบบเราออกแล้วก็เลยส่งไปโชว์เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชุดคว้านหลังมีไหมคะชุดคว้านหลัง
มีเป้าวะ
ไม่มี
ชุดที่แบบว่า
ชุดใน8 ล้านของเราอ่ะ
เออ
8 ล้านชุดของเราอ่ะ
ที่เจชอบ
เป็นร้านชุดของเราก็ลองดู
อ่า
อาจจะมีหรือไม่มีวะ
มีไหมคะพี่หลิง
มีไหมอ่ะไม่ม
เออก็ไม่มีนะปลอดภัยเป็น
ี
feel safe อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ชุดที่อยู่ใน safe zone เรา
อืม
เอาก็ธรรมดา
เออ
อันนี้มันก็เป็น basic ของแบบ
ยัง อันนี้เบเบอันนี้เบเบ
คอนเสิร์ตใช่ไหมล่ะ
เออ
เบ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 
เออ
พูดถึงวงนิดนึงค่ะคุณจะมีวงของตัวเองแล้ว
ฮะ
โบอะไรนะ
วงแบน
บงโลโล่อ่ะ
อ๋อโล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 
อืมเป็นไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว เหมือนจะมีหลายสีด้วย
ใช่ ใช่แม่ก้อยอุดหนุนมาแจกเพื่อนแม่ด้วยอ่ะ
อ่า
แบบเพื่อนน้องชายเพื่อนแม่เพื่อนพ่ออะไรอย่างเงี้ยเอาบงไปแจกบอกว่าเนี่ยไปช่วยแกว่งให้หลิงออมหน่อยน่ารักปะ
น่ารัก
แม่ support พวกเราอ่ะ
น่ารักอ่ะ อยากเห็นแล้วอ่ะ
เออ
ค่ะ
ตอนดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
เรามีขายหน้างานปะเรามีขายหน้างานด้วยใช่ไหม
ขยับด้วยนะ
เห็นหมดแล้วอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
มาแล้ว
เกลี้ยง
ไม่มีวงระวังนะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนี่เขาบอกกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะ
อ่ะเอาเป็นว่าอ่ะขอบคุณ
Bless you bless you bless you
Sorry
ขอบคุณแฟนๆก็ได้ค่ะแบบว่าทั้งที่มาดูในฮอลล์แล้วก็
sorry
live streaming อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
support มา
ค่ะต้อง
จนมีวันนี้
ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะคะที่อยู่ support กันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันที่เรามีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองที่ Impact Arena ซึ่งมันแบบ เกินฝันพวกเราไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกแรง
อืม
support ขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณ partner สุดที่รัก แล้วก็
ขอบคุณครับผม
แฟนๆ ที่ทำให้พวกเรามาถึงวันนี้ได้ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เพราะว่าเราตั้งใจมอบสิ่งนี้ให้ทุกท่านจริงๆ ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาจากทุกทิศเลยทุกที่มา support เราถึงคนที่แบบมาไม่ได้หรือว่าไม่ได้บัตรก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถแบบดูตามใน X ก็ได้น่าจะมีวันนี้น่าจะมี tag เนาะเออใช่ไม่ว่าจะอยู่ไม่อยู่เราก็รักทุกคนนะคะ
และพิเศษสุดอะไรคะพี่
ฝากกระเป๋าด้วยยังหาซื้อได้หน้างาน
อะไรอ่ะ
นี่นะคะทุกคน
หน้างานมี
ขอตั้งชื่อ merchandise
เออ
merchandise อันนี้ว่า
อะไร
อ่ะ คิดไม่ทัน
เออแต่น่ารักนะ
โลโลแบ็ก
โลโล bag นะคะ ซึ่งถือได้อาจารย์ไม่ว่า เพราะว่าอาจารย์รู้จักหลิงออมนะจ๊ะ เออ
ใส่ได้สองด้านด้านนี้กับด้านหลัง
กระเป๋าเนี่ย
นะคะ
ลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยม สามารถใส่โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ ใส่หนังสือไปโรงเรียนก็ได้ สั่งเอกสารไปทำงานก็ได้ หรือว่าจะถือ
เออ
everyday ไปช้อปปิ้ง ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้หมดเลยเนาะ
พี่อยากเห็นหนูทำหน้าเหมือนในสกรีนอ่ะ ร่าเริงอ่ะเออพี่หลิงนะครับ
ในส่วนเนี้ยกำลังบ่นกับทีมงานว่าปวดหัวเข่า
หนูทำเป็นร่าเริงไงร่าเริง
เมื่อวานมีอาการกริกหนึ่งสองสาม
เออ
ใช่ปะเหมือนปะ
แต่ว่า
เหมือนน่ารัก
ได้อยู่
อืม
อ่า
โอเคค่ะ เอ๊ะ
รอเอลซ่า
I'm sorry.
เราเอง
เอาไปหาซื้อหน้างานเนาะ
ไปหาซื้อได้หน้างานสำหรับใครที่รักโลกรักเรา รักช่องสาม
รักหลิง
รักโลกรักเราซื้อโลโลแบ็ก
อ่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs>
ให้น้องขยับไปทางนู้นไหม จะได้เห็นชุดน้องอ่ะ เออค่อยทางนู้น
ไล่อย่างนี้ไหมลูก ไล่ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ข้างหน้า
สอง
ไปเอาลงหน่อยค่ะ หลิงออมภาพนิ่งนะคะภาพนิ่งนะคะกล้องนี้ค่ะ
หลิงออมขอกล้องนี้ค่ะ หลิงออมกล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องนี้หน่อย
หลิงออมหลิงออมกล้องนี้ค่ะหลิงออมกล้องนี้นะกล้องนี้นะหลิงออมนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
มานี้ไหม
เดี๋ยวให้มาทางนี้เสร็จแล้วเสร็จยังคะฝั่งนี้เสร็จแล้วเนาะมาฝั่งนี้ต่อเลยจ้า ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยไปทิ้งไว้ อาจ้า ฝั่งนี้จ้าฝั่งนี้จ้า วิดีโอดาราเดลินะคะดาราเดลิ กล้องไหนเรียกจ้า กล้องไหนเรียกจ้า
อ่ะตรงนี้ได้ละอ่ะ
พี่แจ๊ค กล้องหลังค่ะเอามองกล้องหลังจ้ากล้องหลังกล้องไหนจ้ากล้องหลังค่ะพี่หลิงน้องออมกล้องนี้นะน้องออมจ๋า